ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม kanosgamer เกมที่คุณกำลังชมคือเกม Minecraft นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ ของนักแคสเกมท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Beerky นะครับก็ผม จะมาเล่นเซิร์ฟของเขานะครับผมก็ได้ล็อกอินเซิร์ฟไปแล้วนะครับแต่ผมจะลองเขียนให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ เพื่อแบบเผื่อคนอยากจะเข้าลองไปเล่นเซิร์ฟเขาบ้างนะครับก็ผมแนะนำเลยนะก็ ผมก็เพิ่งเคยเข้าไปผมเข้าไปดูแล้วครั้งนึงนะครับก็ ดีมากนะครับก็น่าจะมีเพิ่มอะไรอีกหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็ มีแค่ PVP นะครับแล้วก็ 1-1 นะครับถือว่าดีเลยมีเติมตังค์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าดีมากเลยครับก็แนะนำนะครับแนะนำ นะครับ ก็นะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ ขาดไม่ได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันก่อนนะครับแล้วก็ดูอันต่อไปเลยนะครับก็พิมพ์ตามนี้ผมที่ผมพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็ใครดูวันนี้ไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมก็ จะไว้ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับใต้ description นะครับ ก็เรากด save นะครับก็จะมี2อันได้ไหมเราก็ลบไปก่อนอันหนึ่ง พอเรา พิมพ์แล้วไม่ต้องลบก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังอย่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟนะครับก็วิธีเข้าเซิร์ฟนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนชื่อเราก่อนนะครับ ผมก็ตอนแรกผมเปลี่ยนไปแล้วผมก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนแป๊บนึงหน่อยว่าอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นชื่อ ที่คุณคิดว่าไม่ซ้ำกับใครนะครับก็อันนี้ผมจะเป็นชื่อช่องผมเลยแล้วกันนะครับ kanosgamer นะครับใครเจอก็ ทักได้นะครับ เกมเมอร์นี่เกมเมอร์ kanosgamer จัดไป เปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับก็เข้าเกมได้เลย ก็กดเข้าไป ผมพิมพ์ถูกแล้วนะ นี่ถูกแล้วนะครับ ก็พิมพ์ถูกแล้วนะ <coughs> ขอโทษนะครับก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรมาก อยากบอกแลกผู้ <laughs> นะครับขอไปด้วย เข้าเสร็จละมา พิมพ์ทับ regis เจอ แล้วก็ตามด้วยรหัส 234567468 ก็ได้ ผมจะพิมพ์มั่วไปเลย <laughs> เดี๋ยวผมก็ไปจำนะครับ <laughs> นะครับก็เวลาเข้าเสร็จแล้วก็จะเป็นเซิร์ฟประมาณอย่างนี้เลย นะครับ ผมก็จะมาให้ดูภายนอกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ ซื้อของเข้ามาเวลาเราเริ่มแรกนะครับ ก็กดอันนี้ได้เลยนะครับ ก็สมมุติเราฆ่าได้แล้วอย่างเงี้ย เรามีตังค์ใช่ไหมมันจะได้ประมาณตัวละ100นะครับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน มัน ลำบากในการพูดคุยนะฮะ อ้าว ปิดไม่ได้อีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับมันลำบากในการพูดคุยนะครับ มากเลยนะครับ ก็เอามาพูดใหม่ คือ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ ใช้ ซื้อของอะไรประมาณนี้ อ่ะเอ้ยอะไรวะซื้ออะไรมาวะ อ๋อชุดเกราะ <laughs> กดมาผิดนะครับ กดมาเกิน ครับ ตอนแรกเขาจะให้ตังค์เรามา ดูจากตังค์นะครับเขาน่าจะให้เรามาเยอะอยู่ ประมาณ สอง มาให้ประมาณ1,000นะครับ ก็ตอนนี้ผมกดมั่วๆไปหลายอันเลย อันนี้ก็จะเป็นของพวก VIP อย่างเงี้ยนะครับ ผมกดไม่ได้ <laughs> ยังไม่เป็น VIP อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกดาบแล้วก็ให้อาหารมา อันนี้ก็จะเป็น ชุดเกราะนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ครับแมปก็สวยพอสมควรเลยนะครับ ก็แนะนำให้มาเล่นกันได้เลยนะ ครับอันนี้ก็เป็น VIP นะครับ ก็ จะเป็นอันที่เราจะเล่นกันเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะเป็น 1-1 นะครับ เป็น เล่นเจอกัน1-1เวลาเรากดเข้าไปแล้วก็รอให้เพื่อนกดตามนะครับ ก็จะได้ เห็นไหม เขาทำมาดีมากเลยนะครับ ก็ มันจะหันตามเราด้วยอ๋อนี่ก็คือ Top Q นะครับ กดไปนะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดนี้ก่อน นี่ครับ ก็จะเป็น Top Q ครั้งที่1แล้วก็เป็นคน ปัญญพัฒน์นะครับที่1แล้วก็ไทเกอร์นะครับทีวีที่2อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีลำดับบอกให้นะครับ อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อดีกว่า อ๋อ นี่ก็เขียนว่า Beerky Gamer นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟของเขาเอง นะครับ นี่ก็เป็นเติมวิธีการเติมเป็นเติมตังค์นะครับ แล้วก็นี่ถ้าเป็น VIP ก็ จะมีต้องมี sub มากกว่า 2,000 sub นะครับ แล้วก็ซื้อ item หรือ ของได้ที่เนี่ยครับเว็บนี้เลยนะครับ ผมจะฝากไว้ ใต้ล่างนะครับ ก็เดี๋ยวไป กดดูนะครับ หมดแล้วใช่ไหม นะครับเราไปเล่นกันดีกว่า เราจะเล่นกัน PVP ธรรมดาก่อนนะครับ อู้คนเยอะด้วย นะครับในนี้ยังจะสู้ไม่ได้นะครับก็ไปสู้ข้างนอกก่อน เอา ออกจากนี่แล้วปุ๊บสู้ได้นะครับ โอ้ my goodness ใจเย็น นี่ ครับใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โหมันลุมครับมันลุมครับมันลุมเรามันลุมเรา โอ้ โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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  ใจเย็นเขาได้หนึ่งตัวแล้ว เขาได้อีกตัวนึงโอ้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  โอ้นี่ดู โหดขนาดไหนแล้ว หนึ่งกินอาหารก่อน โอ้ตายเลย โอ้เป็นไงมันไหมล่ะ ไม่ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ก็เดี๋ยวจะเล่นให้มันยาวมากกว่าขึ้นนะ เราก็ได้ตังค์มาแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาของ ปุ๊บเอาของฟรีมาก่อนใส่ แล้วก็นี่ มีชุดยัง ชุดยังไม่มีไปเอาชุดก่อน เวลาค่าได้เราก็มาเก็บชุดใหม่ก็ได้ครับ ผมก็มาชุดใหม่ตลอด <coughs> เอาชุดใหม่เวลามันใส่แล้วก็เสร็จพอ เราก็ไปเล่น เดี๋ยวผมจะลองอีกตาหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว ผมจะทำเงินให้ผมมันเยอะขึ้น จะแหลกนิดหน่อยเพราะคนในเล่นมันเล่นในนี้เยอะ ก็ไม่แหลกมาก พอสมควรแหละ ต้องขึ้นอยู่ที่สูงกว่านะครับ เราก็จะลงไปไล่ฆ่ามัน มาสิมาสิมาสิ พี่ไม่กลัวนะสิมาตามหลังมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ดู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 โอ้ โอ้ my dude โอ้ my dude โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เกือบตายตายเลยครับ <laughs> คือผมสู้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> ผมชอบเล่นพวกเบสบอลอะไรพวกนี้มากกว่า ถ้าเขามีแบบเซิร์ฟพวกนี้ก็น่าจะดีมากนะ ผมต้องค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็น่าจะดูได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ดูไง ไปเราไป1-1เดี๋ยว นี่1-1 1-1มีใครไหมจะ1-1กับเรา มาเยอะมา เอาของก่อน เสร็จแล้ว มาแล้วนะครับ มาพอดีเลยเอา โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เราไม่แพ้อยู่แล้ว หนึ่งหนึ่งกับเรา ไม่มีทางแพ้โอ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 ้ โอ้ เสียงมันเนี่ยควรเลย ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ถ้าอยากติดตามต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ ใครเกมอะไรก็เหมือนไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปพองไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ